ได้ไหม พี่สวัสดีครับ นั่งรออะไรกันวะ
ของพมวันนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ให้ พี่น้องประชาชนครับวัน อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งนะครับเมษายนสามสิบเอ็ดมีนาคมถึงหนึ่งเมษายนนะครับ กระทรวงพมเราจะยกทีมไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับสืบเนื่องจากการที่ กระทรวงพมเราได้จัดตั้งศูนย์ บริหารการดูแลนะครับกลุ่มผู้เปราะบางจากภัยพิบัติหรือว่าสบปภขึ้นนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Disaster Care Center for the Vulnerable ซึ่งเป็นศูนย์ที่จะมีหน้าที่ดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนพิการเด็กเล็กนะครับในช่วงที่เกิดสถานการณ์ภัยพิบัติซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราเริ่มเจอกับสถานการณ์อากาศสุดขั้วนะครับหรือว่า extreme weather นั้นเนี่ยบ่อยมากขึ้นอย่างเช่นทางภาคเหนือนะครับเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่หรือว่าแม้แต่ที่จังหวัดจังหวัดภาคใต้นะครับเมื่อปลายปีที่แล้วกระทรวงพมเราได้ลงไปทำ ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ไปเปิดศูนย์สบปภที่จังหวัดสงขลาซึ่งพอเปิดเสร็จได้ไม่กี่วันก็เกิดสถานการณ์ภัยพิบัติขึ้นทางภาคใต้ทำให้เราได้ใช้ศูนย์ขึ้นมาในทันทีนะครับต่อจากจังหวัดสงขลาเราก็ไปเปิดศูนย์สบปภกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการประชุมนะครับจังหวัดภาคเหนือทั้งหมดสิบแปดจังหวัดนะครับแล้วก็ได้จัดตั้งศูนย์สบปภขึ้นในครั้งนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็จะมีการประชุม กับทีมงานของพมนะครับทั้งพมวันโฮมพมหนึ่งเดียวคือทุกองคาพยพของกระทรวงพมในยี่สิบจังหวัดในภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็น อุบลกาฬสินธุ์นะครับขอนแก่นมหาสารคามยโสธรคือทั้งยี่สิบจังหวัดแล้วเราก็จะตั้งศูนย์สบปภขึ้นเพื่อที่จะได้มีโอกาสดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางเวลาเกิดภัยพิบัติขึ้นนะครับซึ่งจากการที่ได้ตามข่าวพยากรณ์อากาศนะครับก็ทราบว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นช่วงที่มีพายุเข้าในภาคอีสานพอดีนะครับก็คิดว่าการที่ไปประชุมเผอิญนะครับเป็นเรื่องบังเอิญที่ได้เปิดช่วงตรงกันพอดีนะครับก็จะได้ทดลองแล้วก็ดูศักยภาพการเปิดศูนย์สบปภที่จังหวัดภาคอีสานกันทั้งยี่สิบจังหวัดนะครับก็เลยขออนุญาตเรียนนะครับผ่านพี่น้องสื่อผ่านสื่อมวลชนนะครับไปยังพี่น้องกลุ่มเปราะบางครับว่าจากนี้ไปเราจะยกระดับการดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางในช่วงที่เกิดภัยพิบัติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ จบละ